ไปด้านโน้นอีกจักพักนึงแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ มาซอยกันอีกจักหน่อยนึงค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น นี่เห็นบ่หญ้าต้นนี้ เป็นกอจังซี่เด้ จังค่อยได้ลงมานี่ เป็นดินเหนียว เป็นดินโพน จะต้องลงมา เพราะว่าเพิ่นเป็นกอ นี่ ต้องส่วนเอาสิ เอาออก ไปด้านนี้พี่น้อง ได้อีกจักหน่อยนึง ธรรมชาติกับข้าวกันค่ะ สักพักหนึ่งเนาะ ก็จะรีบอยู่เด้อ สิไปทำกับข้าวพี่น้อง ไปทำอาหารแล้วก็แดดด้วย แล้วก็จะไปสร้างรายได้กันจ้ะ สิค่อยๆ เอาออกเนาะ ดูแลทุกๆ กระดิกนิ้วเลยเหรอวะ จริงๆ ให้ความใส่ใจนะคะ ทำนาอยู่บ่แม่น ปล่อยปละละเลยก็ได้อยู่ แต่ว่าได้ผลตอบแทนที่ ตามที่เขาขาย ถ้าเฮ็ดดีก็ได้ ข้าวที่ดี บ่มีข้าวปนเนาะ บ่มีข้าวหญ้าแกมเนาะ แกมมาก็ต้องขาดขึ้นทุกปีเนาะ โอ้ มันออกมา โอ้ แดด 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 เอามีดมาก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง แดดแล้ว บัวผันจะไปทำงานแล้ว สวย นี่แหละ โอ้โห ได้หลาย ได้หลาย อู้ ท้องก็หิวข้าวแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่ บัวผันได้กองบักใหญ่หนึ่ง ไปเอาอีกจักหน่อยทางนู้นทางนู้น เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ ไปกันจ้า อู้ แดดดีค่ะ วันนี้แดดดีมากเลย ฝนตกดีดีดอก ฝนตกดีจักหน่อย เพิ่นฝนก็สิมาล่ะ ตกมาซุมื้อแต่วันละนิดก็ดีแล้วเนาะ ดินจะได้ชุ่ม นี่เห็นบ่ หญ้าเป็นหัวเป็นหัวบ่ หัวใหญ่ๆ หญ้าเป็นเงาเป็นเงาอยู่ ตัวใดที่เพิ่นโผล่ขึ้นมานะ เพิ่นก็จะ ถ้าฝังอยู่ทางในเพิ่นก็บ่เป็นหยังเด้ นี่ หญ้ากับแก่น้อย แก่ของหญ้าว่าเขาบ่ มาเอาเป็นบางส่วน ได้เท่านี้ก็ดีแล้วล่ะ มาเอาเป็นบางส่วน สองคนกอง มาเอาเป็นบางส่วนจ้า เก็บออกเป็นบางส่วนจ้ะ ส่วนที่บ่เห็นเพิ่นก็สิเกิดอีกคือเก่า ก็จะมาดูแลรอบต่อไป กำจัดวัชพืชหลาย 2 ปีแล้วค่ะนี่ กำจัดวัชพืช มองเห็นไหม ก็บ่อยากมองเสีย โอ้ เหลือโน่นหนึ่งอยู่นั่น ว่าสิกลับบ้านแล้วไหม เหลืออยู่นิดเดียว เหลืออยู่นิดนึง โอ้ ได้กองบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ไป ได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะนะ ได้เท่านี้ก็ดีไปแล้ว ดีที่สุดแล้วเนาะ โอ้ ฮ้อนแฮง บรรยากาศพี่น้อง หน้าดำเลยบัดนี้ ปิดหน้าดำทันทีเลยนี่ นี่ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไกลๆ เลยนะ ชาวนาเป็นแบบนี้ล่ะ รถใหญ่เริ่มไปทำงานแล้ว เข้าเมืองแล้ว นี่เป็นบ้านนอกชนบทเด้อค่ะนี่ นี่พื้นดิน ผลงาน ได้กองใหญ่อยู่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้สามกอง บัวผันเอาหมวกมาอยู่เด้ แต่ว่าหั้นเอาไปเฮ็ดหยังล่ะ หน้าเพิ่นกำลังงาม อุ้ย เหลือดอนหนึ่งอยู่นี่เพิ่นนะ <laughs> ดอนเนี่ย เพิ่นเอิ้นดอน บรรยากาศนี่เนาะ สักนิดนึง หลายเติบพุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นล่ะ โอ้ หลาย แสงแดดเด้ แดดกำลังออก บัวผันทำงานกะเช้าหาบๆ ล่ะ คราวเดียว ขนาดมื้อนี้บ่มีแดดเด้อนี่ นี่ต้นน้อยๆ เพิ่นแห้งเหี่ยวไป ถ้าโดนน้ำมานี่ก็คือฟื้นคืนชีพเด้นี่เนาะ ฟื้นคืนชีพ นี่เป็นกอ เป็นกอแล้วก็ดินเหนียว ดินนาโพน ลงมาสั่นออก ได้ดูแลแล้ว รอบนี้ กำจัดแล้วเด้นี่พี่น้อง ถ้าบ่กำจัดนี่ว้าย ขึ้นตึงเลย บ่แน่เพิ่นอาจจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพร้อมกับต้นข้าว เพราะว่าเพิ่นมีเม็ดอยู่นี่แล้ว บัวผันก็ต้องเตรียมเนาะ เตรียมเครื่องแล้ว เตรียมเครื่องไว้ถ้ามานั่นล่ะ ไว้ถ้ามาตัดปลายเพิ่นออก บ่ให้เพิ่นสูง บ่ให้เพิ่นแพร่พันธุ์ วางแผนไว้เด้พี่น้อง ถ้าเห็นแบบนี้วางแผนไว้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเฉพาะตรงนี้ดอก เป็นเฉพาะตรงนี้ เฉพาะโพนนี่ นาแปลงเดียวนี่ เฉพาะโพนนี่ล่ะ ถ้าดูแลได้ก็ได้พี่น้อง คุณแม่ก็บอกอยู่ว่านาตรงนี้ลำบากเฉพาะตรงนี้แหละ ที่ว่าหญ้า ที่หญ้านะ หญ้าสมัยเก่าๆ เพิ่นมาขึ้นอยู่ตรงนี้ หญ้าโพน หญ้าอ้อมโพนแหม โพนปลวกใหญ่ หญ้าดอกธูป มันขยาย บัวผันทำลายแล้วเด้ 2 ปีที่แล้วนี่ บ่ได้ทำนาเพราะว่าคาทำลายหญ้าอยู่ นี่ละ เหลือไปแต่ก็ยังได้คุ้มค่า ได้คุ้มค่า ได้หญ้าที่บ่บางลง มาแต่งนาข้าว หญ้ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่นำล่ะ พื้นที่มีพันธุ์ต้น พื้นที่ใดมีพันธุ์แบบใดก็จะเป็นแบบนั้น ก็จะเรียนรู้พื้นที่นาเจ้าของ อยู่นี่ก็สิมีต้นเป็ดเนาะ ต้นเป็ดเพิ่นก็แห้งเหี่ยวไปเป็นกอเป็นกออยู่ แล้วก็มีหญ้าที่เป็นป่องๆ เขาเอิ้นว่าหญ้าคือผักบุ้งล่ะพี่น้อง นี่ก็อายุยืนเด้ ถ้าน้ำมานี่เป็นเครือเลยเด้ หญ้าแล้งผักบุ้ง บ้านหนู เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็บ่รู้แล้ว ลืมชื่อเพิ่น โอ้ เสีย บรรยากาศ ครึ้มมาแน่ ฝนก็ตก อ๋อ นี่ก้อนเมฆไปบังให้ ขอบคุณหลายๆ ก้อนเมฆบังแสงแดดให้ ธรรมชาติ ปลูกแบบนี้ล่ะจ้า ทำนา ออกมาดูแลเนาะ ใส่ใจแน่อยู่เด้ บ่อยากให้มีพันธุ์หญ้าขึ้นมา โอ้ นึกว่าแล้วแล้ว เหลือด้านนั้นน้อยหนึ่ง ข่อยสิบ่สายติ เพิ่นว่า โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนจ้ะ เป็นต้นสำสาใหญ่ พี่ชายปลูกไว้นี่ ก็ทุนเขาอยู่เด้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ต้นเนาะ ก็เลยไปอดไว้ เพิ่นอยากได้ต้นไปสร้างบ้าน สำสาใหญ่แตกแหนงออกมาหลาย นี่ เมฆบังให้ซื่อๆ เด้นี่ แดดนี่ ได้ล่ะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ดีดี นกไปอาศัยต้นไม้ยังพุบพับพุบพับอยู่ งามเด้อนี่ค่ะ แต่กี้เป็นป่าเด้นี่พี่น้อง ป่า ต้นไม้หลาย เพราะว่าเป็นหนอง เป็นหนอง เป็นนาลึก แล้วกะเกดไปเกดมาก็ตื้น สูงขึ้นมา นาโคก นาโคก แต่ว่าเป็นหนองๆ หน่อยหนึ่ง นาโคกบ่มีลำคลองผ่าน มีแต่คอฮองเหมือง อ้าว สวัสดีค่ะพี่นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้บัวผัน ขอบคุณหลายๆ นี่ บรรยากาศ อู้ หน้าแดงเบิดเลย สู้ๆ เด้อจ้ะ บรรยากาศนี่ บ่ได้ยินเสียงผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาแล้วเนาะ ได้เวลาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจและก็มาช่วยทำนาเนาะ หน้าแดงเลย เพราะว่าสู้กับแสงจ้ะ แสงพระอาทิตย์ก็จะจ้าแล้วนะคะ บรรยากาศนี้ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทุ่งนาจ้ะ มาเก็บหญ้า ทำความสะอาดออกจากแปลงนาข้าวเนาะ เป็นหญ้าที่เพิ่นแพร่พันธุ์เนาะ เป็นหญ้าดอกธูปจ้ะ จำเป็นจะต้องมาเอาออกค่ะ เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นขยายพันธุ์ในพื้นที่แปลงนาของเฮานะจ้ะ สู้ๆ จ้า ขอบคุณค่ะ